ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะค่ะแอดมินนะคะมาที่วัดนะคะ พอดีนะคะพาลูกชายนะคะมาบวชนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาบวชที่วัด ศรีสกลนะคะ ก็มากับญาติๆนะคะพอดี มาเจอต้นตะเคียนนะคะใหญ่ๆต้นตะเคียนเนาะพี่เนาะ ตะเคียนใหญ่มากเลยนะคะ ไม่มองมาก็ เห็นศาลตรงนี้นะคะ อยากมานะคะท่านผู้ชม อยากมานะคะมองเห็นพอดีก็เลยอยากมาความรู้สึกว่าอยากมานะคะมาแล้วก็ นะคะ ที่ตรงนี้นะคะแรงมากเลยนะคะแอดมินสัมผัสได้นะคะว่าแรง มาก็เจอเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นเลข6ชัดๆเลยนะคะ เนาะพี่เห็นมันหนูไหมคะว่าเป็นเลข6เนาะ
อืม
มาปุ๊บเจอเลยเนาะ เจอแล้วบ่ตัวเลขอีกตัวหนึ่ง
ว่า
พี่เห็นแล้วบ่ เห็นอีกตัวหนึ่งหรือยังเนาะคะ ยังเลยบ่
ยังเลย
โอ้ยังเลยนะคะ มีชุดนะคะ เห็น6ตัวเดียว มีโชคมีลาภนะคะนี่ อ๋อศาลตรงนี้ก็หลวงปู่ศรีสุโธ ให้โชคอ๋อนะคะ ปู่ศรีสุโธให้โชคแล้วก็มี ต้นตะเคียนด้วยนะคะ หลวงปู่ศรีสุโธให้โชคนะคะ มีชื่ออยู่นะคะนี่สององค์นะคะสองท่านนะคะ มีเศียรกี่เศียร7เศียรนะคะเป็นคู่ นะคะอ๋อมีโชคมีลาภ หลายร้อยปีแล้วมั้งเนาะพี่เนาะพี่ว่าไหมคะนี่
อืม อืมอืม
แสดงว่าหลายร้อยปีมาแล้วนะคะ มีรอยแป้งด้วยนี่ มีคนมาทาแป้ง
แป้งที่เขามาทาเขาก็เอาเลขนะนี่
จ้าเขามาทาแล้วก็เอาเลขเนาะ นี่พี่มาดูตรงนี้นะคะพี่นี่ เมื่อกี้เราเห็นเป็นเลข6แล้วเมื่อกี้ใหญ่ๆ เอามาดูตรงที่เขาทาแป้ง อ่ะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะนี่เนาะ 6อีกบ่เนี่ย
ยายตุกเขามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ๋อยายตุ๊มองไม่ค่อยเห็น
อืม ตาไม่ค่อยดีเนาะ
จ้า แล้วก็มันมืดอะเนาะ
อืม
มันเริ่มจะเย็นแล้วมันก็เลยมืดมันมีต้นไม้เยอะอะนะคะ แสดงว่าเขาเอาต้นตะเคียนนี้ทำเป็นเสาเนาะพี่ว่าไหม เนาะยายตุ๊เนาะ
อืม
เสา อะไรสักอย่างหนึ่งแหละแต่หนูเห็นเป็นตรงนี้นะมันเลข6อีก
เลขหกอีกนะ
จ้านี่6ยาวๆ
ตรงนั้นก็หกตรงนี้ก็หก
จ้า
ทำไมเลขหกเยอะจังวะ
ไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็เห็นเป็นเลข6เมื่อกี้เอามือไปลูบลูบลูบอ่ะ ตรงนี้นี่ เห็นแต่เลข6แล้วว่าเลข6จะมาอีกบ่ แต่ว่าตรงนั้นเมื่อกี้ชัดมากเนาะ
อืม
ตัวใหญ่อันนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะนี่ตรงนี้ เห็นไหมคะนี่ นี่ตรงนี้นะเห็นบ่เห็นมันหนูไหมคะ นี่เลข6
อืม
แอดมินพาลูกชายนะคะคนเล็กแล้วก็ ลูกของน้องชายนะคะมาบวชนะคะ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะมัวแต่ติดงานศพ ของน้องชายนะคะ พอดีพา ลูกมาบวชเสร็จแล้วก็ มันเหมือนมีอะไรบอกว่า เหมือนแม่ตะเคียนประมาณนี้ก็เลยเดินเข้ามาดูนะคะท่านผู้ชมเนาะมันความรู้สึกว่าอยากจะมา พอมาแล้วก็มองเห็นที่มองเห็นชัดๆก็คือ มีเลข6ตรงนี้ก่อนนะคะก็ มากับ พี่ตุ๊แล้วก็คุณลุง อาจารย์นะคะ มาก็เจอตัวเดียวกันเลยนะคะเลข6ใหญ่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ลงคลิปนะคะก็เลย มาเห็นก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมหน่อยเนาะ งานศพก็หลายวันแล้วนะคะนี่ ถ้าให้ แอดมีสมาธิก็ต้องนานๆนะคะแต่เพียงแต่ว่ามา แป๊บๆเนาะ ใหญ่มากนะคะตอ ตรงนี้คือตอนะคะ ใหญ่จริงๆโดนฝนแล้วนะคะ โดนฝนที่เขาทาแป้งรูปแป้งก็ อาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าฝนตกมาแป้งก็หายแต่ว่าฝั่งโน้นนะยังมีแป้งอยู่รอยแป้งอยู่นะคะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางก็แล้วกันนะคะ แอดมินมองเห็นเป็นเลข6 2ตัว6699นะคะ ที่ ศาลปู่ศรีสุโธแล้วก็มีแม่ตะเคียนด้วย นะคะนี่แม่ตะเคียนอยู่ด้วยนะคะท่านผู้ชม อ๋อเดี๋ยวเอา เห็นอะไรเนาะเขียนว่าบนนะคะท่านผู้ชม เนี่ย โอ้โอ้นะคะท่านผู้ชม เขาเขียนว่าบนแอดมินมองเห็นพอดีนะคะตรงเสา มีตัวเลขด้วยนะคะ มองไม่ค่อยชัด18หรือเปล่าเนาะ18 41 58 53หรือว่า59อ๋อ59นะคะท่านผู้ชม มองเห็นบ่เนาะเนาะตรงเสาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพอดีแอดมินมาเจอพอดีนะคะ ไม่รู้ว่าใครมาเขียนนะคะ ผู้ที่มาขอโชคขอลาภเนี่ยละมั้งนะคะท่านผู้ชมเนาะ เขียนว่าบนแอดมินมองเห็นพอดีนะคะก็เลย เอาภาพให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ค่ะ ให้เป็นแนวทางเด้อนะคะสำหรับแอดมินนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับ ตัวเลขนะคะที่เห็นที่ไหนก็แล้วแต่อ๋อมีลูกปิงปองมีจับปิงปองด้วยว่าอย่างนั้น จับปิงปองให้โชคนะคะเดี๋ยวแอดมินจะจับให้ท่านผู้ชมเนาะ ครั้งแรกงวดแรกเด้อแอดมินมาไม่รู้นะคะนี่มาเป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่ามีศาลแม่ตะเคียนนะคะแล้วก็ ปู่ศรีสุโธแอดมินไม่รู้นะคะพอดี มาบวชน้องมาบวชลูกนะคะ เดี๋ยวขอจับให้ท่านผู้ชมก่อนเนาะ ค่ะ เพื่อเอาโชคเอาชัยนะคะ ล้วงไหนะคะได้730นะคะ 730นะคะล้วงไหเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวถ้าได้โชคได้ลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาใหม่นะคะ จับได้แล้วนะคะก็ขอวางนะคะวางลงเลยนะคะ730นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอาไหนี้นะคะปิด ปากนะคะปิดปากไห ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวแอดมินขอดูก่อนเนาะ สาธุสาธุนะคะแม่จ๋าอ๋อไหเหมือนกัน ปิงปองเหมือนกัน โอ้อันนี้คือล้วงไข่ปิงปอง ไข่เมื่อกี้ยาวๆนะคะอันนี้กลมๆเดี๋ยวแอดมินจะจับ2ตัวนะคะทีนี้เนาะ ค่ะ ลูกขอจับ2ตัวเด้อค่ะแม่แล้วก็ปู่นะคะเมื่อกี้ลูกจับได้3ตัวแล้วนะคะอันนี้ลูกขอ2ตัวนะคะ จับมาพร้อมกันเลยนะคะ ว่าตัวไหน อ้าว3ค่ะท่านผู้ชม จับได้3นะคะฝั่งนี้ก็3โอ้3 4 3 4นะคะ อันนี้คือจับ ปิงปองกลมๆนะคะเมื่อกี้ก็ ล้วงไหเป็นไข่นะคะไข่วงเป็นรูปวงรีนะคะ อันนี้คือไข่กลมๆเลยนะคะแอดมินจับให้3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะในงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแอดมินลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ